สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนิวนนท์เมธนะครับกับรายการ Does it really work นั่นเองนะครับผมรายการทดลองเชิงสร้างสรรค์สนุกสนุกนะครับผมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระความรู้เนี่ยมากมายเลยนะฮะจากการทำการทดลองของพวกเรานะครับที่ขึ้นชื่อได้เลยว่าทดลองของเราเนี่ยไม่ยากเข้าใจง่าย ๆ ไม่ซับซ้อนแต่อย่างใดนะครับกับเรื่องราวต่างๆนะฮะที่เราเนี่ยได้ไปเจอมาครับบนโลกใบนี้ของเรานะครับกับเคล็ดลับไหนนะฮะที่ว่าเด็ดๆนะครับเทคนิคโดนๆนะครับสาระความรู้ต่างๆมากมายที่สงสัยกันมาว่าเฮ้ยมันทำได้จริงหรือเปล่ามันจะ work ไหมยังไงนะครับจับมาให้หมดเลยฮะมาทำการทดลองกันที่นี่เลยนะครับให้เห็นกับตาไปเลยว่าออกมาแล้วจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับแล้วเรื่องราวในวันนี้คุณผู้ชมครับเกี่ยวข้องกับพืชผักสวนครัวไทยชนิดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยนิยมรับประทานกันแบบว่า มากๆเลยนะครับลองเดาดูไหมฮะว่าคืออะไรครับผักชนิดนี้นะครับเป็นผักที่มีลักษณะเป็นลูกกลมๆนะครับคล้ายๆลูกปิงปองมีสีเขียวนะครับนิยมนำมากินแบบสดๆก็ได้มันลวกก็ได้นะครับเอาไปทำแกงก็ได้นะครับกัดมานะฮะ รสชาติของเขานี่นะครับจะหอมหวานนะครับแล้วก็จะมีเสียงเอกลักษณ์ดัง กรอบกรอบนะ ถ้าเดาไม่ออกไม่เป็นไรนะครับเฉลยเลยละกันใจดีนะครับสิ่งนั้นก็คือมะเขือเปราะนั่นเองคุณผู้ชมครับ มะเขือเปราะลูกนี้นะฮะอย่างที่ทราบกันดีแล้วคนไทยอย่างเรานะครับนิยมนะฮะนำมาจิ้มน้ำพริกทานกันแบบสดๆเลยนะครับหรือนำไปลวกก่อนนะครับก็ไม่ว่านะครับแต่ลองนึกภาพดูคุณผู้ชมครับมะเขือเปราะอร่อยๆลูกหนึ่งนะครับจิ้มกับน้ำพริก แซ่บเวอร์คุณผู้ชมสุดยอดเลยนะครับและยังอีกหลากหลายเมนูไทยด้วยกันนะครับที่นิยมเอามะเขือเปราะมาทำนะครับอย่างเช่นอะไรแกงเขียวหวานนึกออกไหมฮะแกงเขียวหวานนะครับรวมถึงแกงป่าด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเมนูยอดฮิตของคนไทยเลยนะครับแต่มะเขือเปราะเนี่ยนะฮะก็เป็นพืชผักนะครับผมที่เรียกได้ว่ามีปัญหาของเขาเองอยู่เหมือนกันปัญหาของมะเขือเปราะที่เจอบ่อยๆเลยนะครับก็คือเวลาเตรียมอาหารนั่นเองเวลาที่เรานะครับหั่นมะเขือเปราะนะครับหั่นไว้ปั๊บปั๊บปั๊บเราหันไปตั้งไฟเตรียมกระทะเตรียมหม้อเตรียมจานเลยนะครับหันกลับมาอีกทีหนึ่งปุ๊บมะเขือเปราะเขียวๆของเราลูกนี้นะครับแปลงร่างฮะกลายเป็นสีดำครับโอ้โหดำปืดไม่น่ากินดูเหมือนมะเขือเน่าไงไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมครับในทีนะครับทนไม่ไหวก็ทิ้งมันไปนะครับหรือหลายๆทีก็ดำๆก็ทนกินกันไปแล้วกันนะครับแต่ไม่ต้องห่วงอีกต่อไปครับเพราะวันนี้นะฮะนิวนนท์เม่นะครับมีเคล็ดลับดีๆนะครับในการเตรียมมะเขือเปราะอย่างไร ไม่ให้เป็นสีดำมาฝากกันนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นนะครับทำได้ยากไหมทำได้จริงหรือเปล่านะครับผมว่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ จำจีมะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่น <laughs> คุณผู้ชมครับอ่ะใครไม่เคยฟังเพลงนี้นะฮะแปลว่าน้องเกิดกันไม่ทันนะครับสำหรับคนที่เคยฟังมานะครับแน่นอนนะฮะนี่เป็นเกมที่คลาสสิกมากของเด็กสมัยก่อนนะครับอ่ะว่าไปเรื่อยนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสำหรับวิธีการหั่นมะเขือเปราะยังไงทิ้งไว้มันถึงไม่ดำคุณผู้ชมครับถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยนี่เลยคือคำตอบของคุณนะครับผมอุปกรณ์ในวันนี้เองนะครับผมมีอยู่ไม่กี่อย่างตามเคยนะฮะอย่างแรกก่อนเลยก็คือนี่ครับคุณผู้ชม มะเขือเปราะของเรานั่นเองนี่ลูกใหม่ๆเลยนะครับเพิ่งซื้อมาจากตลาดเมื่อตอนเช้านี้เองนะครับแล้วยังมีนี่อีกนะครับนี่เลยครับเขียงกับมีดเอาไว้หั่นมะเขือเปราะนั่นเองนะครับเช่นเคยนะฮะเมื่อมีมีดมาเกี่ยวข้องนะครับน้องๆทุกคนนะครับที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยนะฮะอย่าไปลองทำคนเดียวให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาอยู่ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของน้องๆเองนะครับอย่างที่3เนี่ยนะฮะของเหลวใสๆที่อยู่ในถ้วยนี้นะครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับนอกจากน้ำเปล่าธรรมดานั่นเองนะครับน้ำเปล่าจากก๊อกน้ำนะฮะของบ้านเรานี่แหละครับปกติทุกอย่างนะครับและอย่างที่4นะฮะนี่เลยพระเอกของงานในวันนี้นะครับ นี่ผงสีขาวๆนะฮะที่อยู่ในถ้วยนี้นะครับผมหลายๆคนคิดมันคืออะไรกันเนาะมันคืออะไรกันนะมันจะเป็นผงวิเศษหรือเปล่านะ ไม่ฮะ ตามปกติทั่วๆไปครับเกลือนั่นเองคุณผู้ชมครับเกลือที่เอามาบริโภคกันปกตินี่แหละฮะที่รสชาติเค็มๆเกลือจริงๆคุณผู้ชมครับเค็มปี๋เลยนะครับ แล้วนี่นะครับก็คือมะเขือเปราะนะครับที่นิวได้หั่นเอาไว้ก่อนเข้ารายการประมาณ 4-5 นาทีนะคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าว่าสีของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง นี่เลยคุณผู้ชมครับสังเกตดูสีของเขานะฮะหั่นเอาไว้แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ 4-5 นาทีหันกลับมาอีกทีสีมันเริ่มคล้ำขึ้นคุณผู้ชมคล้ำขึ้นคล้ำขึ้นนะฮะดำขึ้นเรื่อยๆดำขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผม ผมว่าทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับกลายเป็นมะเขือม่วงเลยทีเดียว <laughs> นะฮะมันดำแล้วแบบมันดูลักษณะแบบว่าไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่คุณผู้ชมครับอ่ะมาดูดีกว่านะครับว่าหั่นมะเขือเปราะยังไงถึงไม่ให้ดำเริ่มต้นนะครับแน่นอนก็ต้องหั่นมะเขือเปราะลูกใหม่ให้ดูก่อนดีกว่ามาเปรียบเทียบลูกเก่านะครับว่าสีมันต่างกันยังไงบ้างเริ่มต้นเลยนะครับหั่นมะเขือเปราะอย่างถูกต้องนะครับเริ่มต้นต้องหั่นที่ขั้วเขาก่อนนะครับพอหั่นขั้วออกไปแล้วเนี่ยปุ๊บก็จับเอามาตั้งนะครับแล้วก็หั่นบริเวณก้นของเขานะครับ หั่นครึ่งลงมาอย่างนี้คุณผู้ชม คือมะเขือเปราะเนี่ยจะมีอยู่หลายไซส์ด้วยกันนะฮะหลายขนาดด้วยกันแล้วแต่ว่าเราเอาไปทำอาหารประเภทไหนนั่นเองครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับมะเขือเปราะที่หั่นมาใหม่ๆกับที่หั่นมาแล้วประมาณ5นาทีนะครับสีเนี่ยจะแตกต่างกันขนาดนี้เลยนะฮะลูกใหม่ๆนะครับมันจะมีสีขาวๆใสๆสวยๆเลยนะครับส่วนลูกเก่าๆเนี่ยมันจะเริ่มดำแล้วเห็นไหมและดำขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับวิธีนะฮะในการเตรียมมะเขือเปราะอย่างไรไม่ให้ดำนะครับคุณผู้ชมดูดิเห็นไหม มันเริ่มดำแล้วคุณผู้ชมทิ้งไว้แค่แป๊บเดียวเองมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับมารีบเลยดีกว่านะครับก็คือนะครับให้เรานำเกลือเนี่ยที่เราเตรียมเอาไว้นะครับประมาณ 1-2 ช้อนชาเนี่ยนะครับ เอามาเทนะครับผมใส่ในน้ำเปล่า ที่เราเนี่ยได้เตรียมเอาไว้นะครับนี่ใส่ไว้หมดเลยปั๊บ ใส่เสร็จแล้วนะครับก็คนๆนะฮะใช้นิ้วก็ได้ครับคนนะฮะให้เกลือมันเข้ากับน้ำพอสมควรก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรานำมะเขือเปราะที่เราหั่นเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ เอาไปแช่ฮะ เอาไปแช่ไว้ในน้ำเกลือที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บพอแช่เสร็จปุ๊บนะครับเราก็หันไปเตรียมของอย่างอื่นตอนทำครัวนะครับไปเตรียมกระทะไปตั้งไฟ ไปหั่นผักประเภทอื่นบ้างเตรียมน้ำหมูอะไรว่าไปนะครับคือแช่ไว้ได้เลยนะฮะประมาณสัก 4 ถึง 5 นาทีเท่านั้นนะครับมะเขือเปราะของเราก็จะยังขาวสีสวยน่ารับประทานเช่นเคยนะครับอ่ะตอนนี้มารอก่อนดีกว่าว่าผ่านไปสัก 4-5 นาทีเนี่ยมะเขือเปราะลูกใหม่ของผมจะดำหรือเปล่า หรือว่าจะยังขาวเหมือนเดิมรอสักครู่ครับประมาณ 4-5 นาทีเท่านั้นครับ คุณผู้ชมครับผ่านไปแล้วนะฮะ5นาทีทองของเรานะครับถึงเวลามาสำรวจมาเช็คผลงานกันแล้วนะครับว่ามะเขือเปราะที่เราหั่นทิ้งเอาไว้นะครับผมในน้ำเกลือเนี่ยผ่านไป5นาทีสีเขาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมถ้าอยากดูกันแล้วมาดูกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหลุ้นมากเลยนะฮะอ่ะนี่เลยคุณผู้ชมครับมะเขือเปราะของผมที่แช่น้ำเอาไว้นะครับ พร้อมๆกันนะครับนับ1ถึง3แล้วมาดูผลกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะ1 2 3ปั๊บ คุณผู้ชมสังเกตได้เลยนะฮะ โอ้โหว่าสีนะครับยังคงขาวอยู่มากนะครับถ้าเทียบกับอันที่ผม หั่นทิ้งไว้ก่อนหน้านั้นนะครับเปรียบเทียบกันนี่ได้เห็นเลยนะฮะว่าลูกนี้เนี่ยนะครับผมน่ากินกว่าเยอะเลยนะครับส่วนลูกนี้นะครับโอ้โหน้องดำ .com แล้วนะฮะเริ่มดำเริ่มไม่น่าทานแล้วนะครับการแช่น้ำเกลือคุณผู้ชมครับสามารถช่วยมะเขือเปราะเนี่ยนะครับยังรักษาความขาวของเขาได้นะครับยังดูน่ารับประทานอยู่เสมอได้จริงนะครับสรุปแล้วนะครับวิธีนี้มันสุดยอดจริงๆเลยโอ้โหแค่แช่น้ำเกลือมะเขือเปราะก็ขาวได้ตลอดเวลานั่นเองครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเพราะอะไรนะครับเวลาที่เราเนี่ยนะครับหั่นเจ้ามะเขือเปราะเนี่ยทิ้งไว้แป๊บเดียวแล้วฮะแล้วหันกลับมาปุ๊บทำไม ถึงกลายเป็นสีดำ คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมไม่ทราบจะบอกให้ฟังนะครับนั่นก็เพราะว่านะครับผมเจ้ามะเขือเปราะเนี่ยนะฮะที่เราหั่นทิ้งเอาไว้เนี่ยนะครับมันจะไปทำปฏิกิริยาครับกับออกซิเจนที่อยู่ในอากาศนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นเองนะครับเมื่อเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแล้วนะครับจึงทำให้เจ้ามะเขือเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำนั่นเองคุณผู้ชมครับส่วนเวลาที่เรานะครับนำมะเขือเปราะเนี่ยนะฮะไปแช่เอาไว้ในน้ำเกลือนะครับผมแล้วออกมาปุ๊บทำไมมันไม่ดำล่ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับนั่นก็เพราะว่านะครับความเค็มที่อยู่ในน้ำเกลือนี่แหละนะฮะจะไปยับยั้งเอนไซม์นะครับผมตัวหนึ่งในมะเขือเปราะนะครับไม่ให้ทำปฏิกิริยากับอากาศนั่นเองคุณผู้ชมครับมะเขือเปราะของเราก็เลยไม่ดำนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับมะเขือเปราะเนี่ยนะครับผมหรือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่าอูจีนเนี่ยนะครับผมเป็นอาหารไทยที่เรียกได้ว่านิยมทานกันมากๆเลยนะครับทุกภาคทุกท้องถิ่นเลยนะครับโดยเฉพาะนำมาทานสดๆนะฮะโดยการจิ้มน้ำพริกแล้วก็กัดดังกรอบกรอบกรอบเนี่ยนะครับสุดยอดเลยนะครับมะเขือเปราะนะครับยังนิยมอย่างมากอีกด้วยนะครับในการนำมาปรุงเป็นแกงเผ็ดนั่นเองเพราะว่าอะไรเหรอครับเพราะว่ามะเขือเปราะเนี่ยนะฮะเวลาอยู่ในแกงเผ็ดแล้วเนี่ยนะครับหนึ่งเลยมันจะอ่อนนุ่มลงนะครับแล้วดูดซับน้ำแกงอร่อยๆของเราเนี่ยเอาไว้ได้มากเลยทีเดียวนะครับและยังช่วยนะครับเพิ่มความเข้มข้นเพิ่มเนื้อนะฮะให้กับแกงเผ็ดของเราเนี่ยให้เข้มข้นอร่อยมากขึ้นอีกด้วยนะครับและอีกอย่างคุณผู้ชมครับผมอาหารท้องถิ่นของบ้านเราเนี่ยนะครับทั้งหลายภาคเลยภาคเหนือภาคใต้นะฮะเช่นแกงแคก็ดีนะครับแกงโฮะก็ดีนะครับหรือว่าแกงเผ็ดแบบปักใต้เนี่ยจะขาดมะเขือเปราะลูกนี้ไปเนี่ยไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างฮะกับเคล็ดลับดีๆนะครับในการหั่นมะเขือเปราะยังไงที่ทิ้งเอาไว้แล้วมันถึงจะไม่ดำที่มาฝากกันในวันนี้นะครับเพียงเท่านี้นะฮะการเตรียมอาหารเมนูโปรดของคุณในครั้งต่อไปเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปว่ามะเขือเปราะของคุณเนี่ยจะดำนั่นเองนะครับผมคุณผู้ชมครับและเวลาในวันนี้ของผมนะฮะก็หมดลงอีกแล้วนะครับกลับมาเจอกับผมนิวนนท์เมธได้ใหม่นะครับกับรายการ Does it really work นั่นเองนะครับผมหรือคุณยังสามารถติดตามชมนะฮะสาระดีๆของรายการเราเนี่ยเพิ่มเติมได้อีกนะครับที่ lifesgood.mthai.com นั่นเองนะครับส่วนครั้งหน้านั้นนะฮะจะมีอะไรมาฝากกันนะครับต้องรอติดตามชมให้ดีเลยนะครับแต่วันนี้นิวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ